ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Metallica X Piggy w a s นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ ใน map ที่มีชื่อว่า Piggy นั่นเองนะครับ ก็วิธีการรับของฟรีนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดตรงรูปปุ่มของ Metallica Piggy นะครับ เป็นคำที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อเรากดไปแล้วให้เรารอสักพักนะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เรากด Enter นะครับนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการทำภารกิจนะครับ ให้ครบทั้ง 5 หรือ 6 อย่างนี้แหละ ซึ่งเราสามารถให้เพื่อนๆช่วยได้นะครับนะ เอาง่ายๆก็คือผมจะให้เทคนิควิธีการทำของฟรีนี้ให้มันง่ายแบบง่ายสุดๆ ก็คือให้ทุกคนหาเซิร์ฟคนเยอะๆแหละ โอเคนะครับ ก็เมื่อเรารอ cooldown เสร็จแล้วเนี่ย ตัวเกมก็จะเริ่มขึ้นพร้อมกับ cutscene นี้มานะครับ ให้เราดู cutscene จนจบนะ โอเคนะครับ เมื่อเกมเริ่มแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเอากล่องพวกนี้เนี่ยไปไว้ตรงโซนที่ว่ามันเป็นสีเหลืองๆนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวจุดบ่งบอกเราอยู่นะ ก็ทุกคนเอาไปวางตามจุดที่มันบอกเราแหละนะครับ วางไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อเราวางครบ 5 จุดแล้วเนี่ย เราจะต้องเล่นเกมให้ครบ 5 จุดด้วยนะครับ จะมีเกมปาเป้า เกมตีกลอง ดีดกีตาร์ แล้วก็เดินบนเชือกนะครับ พร้อมกับไอตัวร้องเพลงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำครบ 5 ภารกิจแล้วเนี่ย เราจะต้องหยิบไม้เบ็ดตรงนี้นะครับนะ กด E หยิบไปเลย เมื่อทุกคนกด E หยิบไปแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ ตามจุดสีฟ้าไปเลยนะครับนะ ก็ให้มาตรงส้วมสีเหลืองนั่นแหละนะครับ เมื่อเรามาถึงให้เราทำการกด Q หรือ E เลยนะครับนะ โอเคนะครับ ให้เรารอดาบโผล่นะครับ เมื่อดาบโผล่มาแล้วให้เราทำการกด E เพื่อหยิบดาบนะครับ และให้เราเอาดาบเนี่ยไปตีพิกกี้นะ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเอาดาบไปตีพิกกี้เราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับนะ ก็วิธีการรับของฟรีใน map พิกกี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามเพจแล้วก็กดกริ่งด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเป็นนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ ถ้าของฟรีอันไหนมันมีจำนวนจำกัดก็ดูชื่อคลิปเอานะครับ